สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เสาร์ที่ 25 เมษายน 2563 นะครับเที่ยง 38 นาทีครับ วันนี้ผมก็เห็นข่าวนะครับเห็นข่าวแล้วก็ คือเมื่อเช้าทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องของติดตาม #MobFromHome ไป ก็ไปเห็น ข่าวสารอันหนึ่งแล้วก็งานวิจัยนะครับที่ มีการแถลงผลการรวมข้อมูลระหว่าง ผู้เสียชีวิต และที่ฆ่าตัวตายจากไวรัสโควิด-19 นะครับ โดยทางคณาจารย์ซึ่งเป็นนักวิจัยนะครับแล้วก็ขอบคุณภาพทาง หน้าจอนะครับจาก The Standard ครับก็ได้มีการนำตัวเลข 38 คนที่เท่ากันเนี่ย ระหว่างฝั่งที่ฆ่าตัวตายกับที่เสียชีวิตจากโควิด -19 เนี่ยมาเปรียบเทียบกันตั้งแต่วันที่1 เมษายนถึง 21 เมษายนครับตัวเลขเท่ากันเลยครับก็ต้องขอบคุณ The Standard แล้วก็ผมอยากจะ อ่านงานวิจัยชิ้นนี้ ให้กับแฟนรายการทุกท่านนิดนึงครับว่า จากตัวเลขตรงนี้เราจะไปดูว่า ทางคณะนักวิจัยเนี่ยมีการเสนอ แนะอย่างไรบ้างให้กับรัฐบาลนะครับ เป็นข้อเสนอแนะนะครับเราลองมาดูกัน ดูตรงนี้ครับก็ มาดูว่ามีใครบ้างนะครับ หนึ่งก็ศาสตราจารย์ดร.อรรถจักร สัตยานุรักษ์จากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ท่านที่2นี้อาจารย์ผมเองรองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับท่านที่3รองศาสตราจารย์ดร.ประภาสปิ่น ตกแต่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับท่านที่4ผศ.บุญเลิศวิเศษปรีชาจากคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ5รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยทักษิณครับ6ผศ.ดร.ธนิตโตอดีเทพนะครับคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ7ผศ.ดร.ธนพฤกษ์ชามะ รัตน์คณะมนุษยศาสตร์ และ สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอันนี้เป็นลิงก์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ทางด้านใต้ของคลิปนี้ แฟนรายการทุกท่านสามารถเข้าจะไปอ่านได้เลยนะครับ แถลงโดยอาจารย์สมชายรองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชา ศิลปกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ วันที่ 24 เมษายน 2563 นะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าการแถลง การแถลงผลรวบรวมข้อมูลผู้เสียชีวิตและคนที่ฆ่าตัวตายจากไวรัสโควิด -19 นะครับ ขออ่านเลยนะครับ อ่านแบบเร็วๆนะครับภายหลังการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในสังคมไทยรัฐบาลได้เลือกใช้มาตรการอย่างเข้มข้นและรุนแรงในการควบคุม โรคเช่นมาตรการปิดห้างสรรพสินค้าการรณรงค์อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติการปิดเมืองหรือล็อกดาวน์ไม่ให้เคลื่อนย้ายประชาชนได้อย่างเสรีการปิดสถานบันเทิงการปิดตลาดนัดไม่อนุญาตให้นั่งในร้านอาหารและอื่นๆปล9ล9นะครับอีกด้านหนึ่งดูเหมือนว่าสังคมไทยจะสามารถรับมือกับการแพร่ระบาดไวรัสได้อย่าง น่าพึงพอใจดังนั้น จะพิจารณาจากจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตด้วยสาเหตุการติดเชื้อไวรัสมีจำนวนน้อยลงเป็นอย่างมากภายในเดือนเมษายน 2563 แน่นอนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่น่ายินดีสำหรับเราทุกคนในสังคม แห่งนี้นะครับ มาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ ในงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ บอกว่า โอเค ในขณะเดียวกัน ครับการปรากฏการฆ่าตัวตายของประชาชนเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย และมีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเป็นผลกระทบมาจากมาตรการต่างๆที่รัฐประกาศบังคับใช้เมื่อ 22 มีนาคม 2563 เป็นต้นมาเนื่องจากมาตรการที่รัฐ ของรัฐมุ่งเน้นจัดการด้านสาธารณสุขแต่ละเลยการจัดเตรียมบรรเทาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอย่างทันท่วงทีโครงการวิจัยมีสมมติฐานว่าผลกระทบต่อประชาชนจะเกิดขึ้นตามมาอย่างรุนแรงและ รุนแรงขึ้นภายใน1อาทิตย์จึงให้ทำการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 1 จนมาถึงวันที่ 21 เมษายน 2563 เป็นต้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในการรับมือ กับโควิด -19 ด้วยการรวบรวมข้อมูลของสื่อมวลชนที่มีการรายงานการฆ่าตัวตายและข้อมูลละเอียดที่ยืนยัน ให้เห็นว่าการฆ่าตัวตายนั้นมีความเชื่อมโยงจากนโยบายของรัฐ เช่นนะครับเช่นข้อมูลนี้ก็มาจากเว็บไซต์ไทยรัฐอมรินทร์ ช่องวัน 31 เป็นต้นนะครับ จากการรวบรวมข้อมูลพบว่า วันที่ 1 ถึงวันที่ 21 เมษายนมีการฆ่าตัวตายพร้อมกันทั้งสิ้น 38 ราย ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต 28 รายและอีก10 คนเนี่ย อีก28 ผู้เสียชีวิต 28 คนนะครับและอีก 10 คนยังไม่เสียชีวิตนะครับ หากพิจารณาเปรียบเทียบกับจำนวนผู้เสียชีวิตไวรัสโควิด -19 และผู้ที่ฆ่าตัวตายเนื่องมาจากนโยบายกระทบของมาตรการรัฐในช่วงเวลาเดียวกัน วันที่ 1 ถึงวันที่ 21 เมษายน 2563 พบว่าจำนวนของผู้เสียชีวิต และผู้ที่ฆ่าตัวตายอยู่ในจำนวนเท่ากันคือ 38 รายดังกราฟที่เทียบดังต่อไปนี้นะครับ เนี่ยกราฟเนี่ยหรือว่าดูจาก นี่เลยนะครับทาง The Standard ก็เอาจากตรงนี้ไปนะครับ โอเคมาดูนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวก็แสดงให้เห็นว่า จำนวนผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 และผู้ที่ฆ่าตัวตายจำนวนไม่ต่างกันอย่างไรก็ตามรัฐบาลกล่าวให้ความสำคัญ เฉพาะการเสียชีวิตในไวรัสโควิด -19 โดยตรง ดังที่มีการแถลงข่าวรายวันการประกาศใช้มาตรการอย่างเข้มงวดการทุ่มเททรัพยากรมหาศาลแต่แทบไม่ให้ความสำคัญกับผู้ที่ฆ่าตัวตายเนื่องมาจากนโยบายหรือมาตรการของรัฐ การฆ่าตัวตายเป็นโศกนาฏกรรมที่สามารถป้องกันได้หากรัฐบาลมีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพการฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นจึงเป็นข้อบ่งชี้ถึงความล้มเหลวในการจัดการของรัฐอย่างรุนแรงจนกระทั่งมีคนกลุ่มหนึ่งต้องตัดสินใจฆ่าตัวเองเพื่อให้หลุดพ้นจากความเดือดร้อนที่เผชิญอยู่หลายกรณีปรากฏอย่างชัดเจนความล่าช้าและการไร้ประสิทธิภาพในกรณีเยียวยา 5,000 บาทคือสาเหตุแห่งการฆ่าตัวตายครับ นี้ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ฮะ ในการฆ่าตัวตาย นอกจากนี้นะครับ งานวิจัยยังบอกต่อนะครับบอกว่า โอเคครับ นอกจากนี้ หากพิจารณาในรายละเอียดจะพบว่าผู้ที่ฆ่าตัวตาย อันนี้แบ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นเพศชายจำนวน 28 รายเพศหญิง 11 รายครับ เป็นลูกจ้างประกอบอาชีพอิสระ 35 รายเช่น พ่อค้าแม่ค้าคนขับรถเด็กเสิร์ฟช่างเชื่อมเป็นต้นเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจรายย่อยจำนวน 3 รายครับแล้วก็ค่าอายุเฉลี่ยนะครับ 40 ปี ข้อเท็จจริงข้างต้นสามารถตั้งข้อสังเกตได้ว่าหากผู้ที่รับผลกระทบรุนแรงจากนโยบายและมาตรการของรัฐคือกลุ่มลูกจ้างแรงงานอิสระโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนจนซึ่ง ต้องตกงานแต่ไม่รับการเยียวยาจากภาครัฐอย่างทันท่วงทีและผู้ประกอบการรายย่อยเป็นอีกส่วนที่รับผลกระทบอย่างรุนแรงด้วยเช่นกันนอกจากนี้ส่วนใหญ่ของผู้ที่ฆ่าตัวตายเป็นผู้อยู่ในวัยทำงานและมีบทบาทสำคัญในการเป็นเสาหลักหรือรับผิดชอบต่อค่าใช้จ่ายของครอบครัวดังนั้น เมื่อเผชิญการตกงานหรือไม่ มีงานทำอย่างเฉียบพลันก็นำมาซึ่งความกดดัน อันไพศาล ต่อตนเองและครอบครัว จากข้อมูลดังกล่าวนะครับในงานวิจัยนี้ก็บอกต่อนะครับบอกว่า จากการที่รวบรวมข้อมูลนำเสนอเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายจากไวรัสโควิด -19 นักวิจัยมีความเสนอแนะต่อ เหตุการณ์เฉพาะหน้าดังนี้ 1. ประการแรก รัฐบาลควรตระหนัก ให้มากกว่านี้ว่าการฆ่าตัวตายประชาชนเป็นผลมาจากมาตรการของรัฐบาลในการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดแต่ไม่มีปรากฏการณ์ในการมาตรการในการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทันท่วงทีและครอบคลุมประชาชนที่เดือดร้อนทุกกลุ่มเราหวังว่ารัฐบาลจะมีมโนธรรมสำนึกและพยายามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุฆ่าตัวตายขึ้นอีก อย่างน้อยจะต้องมีการเตรียมสายด่วนให้ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสได้แจ้งปัญหาและเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีก่อนที่ประชาชนจะตัดสินใจฆ่าตัวตายมากไปกว่านี้ข่าวประชาชน ฆ่าตัวตายจากพิษโควิดไม่ควรเกิดขึ้นอีก นับจากนี้เป็นต้นไป ประการที่2ครับจากข้อเสนอของนักวิชาการ นะครับ ประการที่2ครับ รัฐบาล ต้องปรับเปลี่ยนการเงินเยียวยาในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันให้กว้างขวางรวดเร็วบนฐานคิดช่วยเหลือให้ถ้วนหน้าไม่ใช่สงเคราะห์เพียงบางคนการเรียกร้องให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพียงด้านเดียวจะทำให้คนถูกไว้ข้างหลังและข้างทางเป็นจำนวน อันไพศาลมาตรการเยียวยาต้องชัดเจนและฉับไวมากขึ้นรวมทั้ง กระจายปัจจัย พื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างเป็นระบบไม่ใช่รอการแจกจ่ายระหว่างประชาชนเพียงอย่างเดียว ประการที่3นะครับประการที่3ประการที่3ครับ ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงในระดับสูง จำเป็นต้องมีการเปิดพื้นที่แบบ มีการจัดการเช่นตลาดร้านค้ารายย่อยเพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพของตนเองและครอบครัวได้ช่วงเวลาที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงการจัดการที่มีระบบและความร่วมมือจากองค์กรต่างๆทั้งประชาชนองค์กรแห่งรัฐและหน่วยงานรัฐก็สามารถ มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและให้ปลอดภัยให้ได้นะครับ ข้อที่4นะครับประการที่4นะครับ รัฐบาล ข้อ4นะครับ รัฐบาล ต้องยกเลิกกฎหมายและมาตรการต่างๆที่สร้างความทุกข์ยากให้กับประชาชนโดยไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความยุ่งยากในการแจกจ่ายอาหารของประชาชนการข่มขู่ไว้ใช้อำนาจตามพรก.การบริหารราชการฉุกเฉินต่อผู้ประสงค์แจกอาหารการจับกุมคนไร้บ้านด้วยข้อหาฝ่าฝืนพรก.การบริหารราชการฉุกเฉินการจับกุมลงโทษบุคคลด้วยมาตรฐานที่แตกต่างกันในการทำการ เดียวกันเป็นต้น แน่นอนว่าการรับมือโควิด -19 เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มี เดียวกันการใช้มาตรฐานเพื่อรับปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหานี้ควรจะเป็นเพื่อประชาชนทุกคนสามารถก้าวพ้น ปัญหาไปได้รัฐบาลไม่ควรใช้นโยบาย กฎหมายหรือมาตรการเข้มข้น จนสร้างภาระความเดือดร้อนกับประชาชนในระดับที่ไม่สามารถประกอบอาชีพหาเลี้ยงรายได้ ตนเองและครอบครัวการดำเนินนโยบายที่มุ่งเน้นแต่การควบคุมโรคโดยปราศจากความรู้และความเข้าใจถึงชีวิตประชาชนธรรมดาอาจทำให้เราได้สังคมที่หลุดพ้นจากโควิด ไวรัส 19 ไวรัสโควิด -19 หากแต่จะดาษดื่นไปด้วยศพของประชาชนระหว่างทาง กรณีเช่นนี้อาจไม่นับสังคมไทยที่ประสบความสำเร็จในการเผชิญหน้ากับการรับมือโรคร้ายแต่อย่างใดครับ จบเรียบร้อยแล้วครับแฟนรายการ จบครับ นี่ก็คืองาน วิจัยนะครับ งานวิจัย ที่มีชื่อว่า การแถลงการรวบรวมข้อมูล ผู้เสียชีวิตและคนที่ฆ่าตัวตายจากไวรัสโควิดและข้อเสนอ ถึงรัฐบาลนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษขอบคุณ นักวิชาการ ทุกท่านที่ได้ออกมา ช่วย เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณภาพอินโฟกราฟิกจาก The Standard ที่สำคัญขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ